เจ้าแน่ใจงั้นหรอ ท่านวางใจได้อาจารย์ของข้าน่ะเป็นถึงจักรพรรดิโอสถเชียวนะ ถึงข้าจะชนะพวกเขาไม่ได้ แต่พวกเขาก็ไม่กล้าทำอะไรข้าหรอก งั้นก็ดูแลตัวเองด้วย เจ้าหนู พวกเจ้าคิดจะสู้กับพวกเรา มันยังเร็วเกินไป เจ้าไหวหรือเปล่า ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ข้าจะเอาจริงแล้ว ได้ ข้าจะจัดการกับพวกเจ้าเอง เจ้าหนู เจ้าเคยได้ยินชื่อของข้าไหม เมื่อก่อนชื่อของข้าน่ะสามารถทำให้เด็กหยุดร้องไห้ได้เลยละ เฮ้อ เจ้าชื่ออะไร ทำไมข้าจะต้องสนใจด้วย แต่เหมือนเจ้าจะไม่รู้จักชื่อของเด็กผีของข้าจริงๆ บ้าเอ้ย ทำไมไอเด็กนี่ถึงได้แกร่งขนาดนี้กันฟ้า ฮ่า ข้าจะหักแขนกับขาเจ้าก่อนเลย แม่นางหลิวท่านออกไปซะเถอะ แม้ว่าท่านจะเป็นศิษย์ของจักรพรรดิโอสถ เราก็ไม่ปราณีหรอกนะ พวกเจ้าไม่จำเป็นจะต้องแสดงความปราณีหรอก ถ้าพวกเจ้าอยากจะผ่านไปก็ต้องเอาชนะข้าให้ได้ก่อน รีบจัดการนางซะ ระวัง บ้าเอ้ย นี่มัน เจ้าคือหลี่ซ่งเทียนสินะ ไม่เหมือนที่ข้าคิดเลย พวกตาแก่นั่นเอาแต่บอกว่าเจ้าเป็นตัวอันตราย ถึงกับส่งศิษย์ผู้อาวุโสมากมายเพื่อมาจัดการกับพวกเจ้า ดูเหมือนว่าข้าจะคาดหวังกับเจ้าไว้สูงเกินไป ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นขยะแบบนี้ จำเอาไว้ชื่อของข้าคือไปชวง เป็นคนที่ส่งเจ้าไปโลกหน้า ได้เวลาจบแล้ว พูดมากซะจริง ถอยออกมาก่อนเร็ว เจ้าทำได้ยังไงกัน สายเลือดสัตว์วิญญาณของข้าเป็นถึงดอกไม้กินโคนที่แข็งแกร่งที่สุดในสายพันธุ์พืช เจ้าทำลายมันได้ยังไงกัน ช่างเถอะไปจัดการมันซะ ครั้งนี้มันจะไม่พลาดเหมือนครั้งที่แล้วหรอกนะ เดี๋ยวนี่มันอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกับเจ้านี่กัน เจ้าโง่นี่เจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่ฮะ นี่เจ้ายังไม่เข้าใจอีกอย่างนั้นหรอ เจ้าทำบ้าอะไรลงไป มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เจ้าจะควบคุมสายเลือดสัตว์วิญญาณของข้าได้นะ ไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ลองโดนสัตว์สายเลือดวิญญาณของตัวเองกินหน่อยสิ ต้นไม้โลกเองก็เป็นถึงบรรพบุรุษของสายเลือดพืชทั้งหมด โดยธรรมชาติแล้วมันสามารถควบคุมสายเลือดพืชที่ต่ำกว่ามันได้ทั้งหมดนั่นแหละ ฮ่าฮ่า เจ้านี่มันอ่อนแอซะจริง แม้แต่เด็กตัวน้อยๆก็ยังชนะไม่ได้ บ้าเอ้ย ข้าแค่บอกว่าเจ้าตัวเล็ก ดูรังแกง่าย ยังไม่ได้ทำอะไรเจ้าเลยด้วยซ้ำ หุบปากเน่าๆของเจ้าซะ ถ้าไม่อยากให้ข้าฉีกมัน บ้าเอ้ย แบบนี้ใครมันจะไปชนะได้กันฟะ ได้เวลาอาหารว่างแล้ว นั่นมันตัวบ้าอะไรฟะ เดี๋ยวก่อน ไม่ อาหารชิ้นนี้ไม่เลวเลย บ้าเอ้ย น่ากลัวชะมัด อะไร กะไม่มีอะไรขอรับ แค่ไม่คิดว่าผู้อาวุโสจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ถึงขนาดกินผู้บรรลุขอบเขตขั้นสูงแบบนี้ในพริบตาได้ มันก็แค่กุ้งตัวน้อยๆ ไม่เหมาะที่จะเป็นอาหารของข้าเลยด้วยซ้ำ กะนี่มัน พลังของข้ากำลังเพิ่มขึ้น พลังของเจ้านั่นไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับข้า แต่มันมีประโยชน์กับเจ้า ถ้าเจ้าแข็งแกร่งขึ้น เจ้าจะได้ทำงานให้กับข้าได้ง่ายๆยังไงล่ะ ขอบคุณมากผู้อาวุโส ได้เวลาจบแล้ว เข้ามา จบสักที พลังของการหลอมรวมสายเลือดวิญญาณของเจ้าจะแข็งแกร่งแบบนี้ได้ยังไงกัน บางทีข้าอาจจะเป็นอัจฉริยะก็ได้ ช่วยข้าด้วย ชิ บ้าเอ้ย ไปตายซะ ให้ข้าช่วยเจ้าไหม ไม่จำเป็น ทุกคนต่างพากันเรียกขานข้าว่าวานอนข้าง นั่นอาจจะเป็นเพราะอารมณ์ของข้าเอง แต่ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าทำไมคนถึงเรียกข้าว่าวานอนข้าง พลังของสายเลือดวิญญาณนี้ไม่ธรรมดาเลย สัตว์ร้ายยุคโบราณงั้นหรือ มาดูซิว่าจะทำอะไรข้าได้ อะไรกัน ปล่อยข้าซะ เป็นไปได้ยังไง ข้าออกไม่ได้ สังหาร เอื้อ กลับมา สุดยอด เฟิงเฉีย ทำไมก่อนหน้านี้เจ้าถึงไม่ใช้มันตั้งแต่แรกกัน นั่นก็เพราะมากไป คุณหนูหลิว เพียงแค่ท่านหลบทางให้พวกข้าแค่นั้น ท่านสู้กับพวกเราสองคนพร้อมกันไม่ได้หรอก ความห่างของพลังของพวกเรามันต่างกันเกินไป ใครบอกว่าข้าอยู่คนเดียวกัน เสี่ยวเต๋าออกมา ในที่สุดข้าก็ได้ออกมาสักที นั่นมัน นางเข้ามาได้ยังไงกัน ข้าไม่เข้าใจเลย แต่ตอนนี้ข้าเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว ช่างเถอะ แค่สังหารนางซะทุกอย่างก็จะจบลง ลูกพีช รับทราบ กายเหล็ก แย่แล้ว นี่มันสายเลือดวิญญาณอย่างนั้นหรอ ถูกต้อง ข้าคือสายเลือดวิญญาณที่สวยที่สุด รู้สึกดีจริงๆ ไม่ได้ออกมาเล่นแบบนี้นานแล้ว ไปเถอะ พวกเราจะต้องรีบไปหาพี่เซียงเทียน เจ้าหนีไม่พ้นหรอก ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป พวกมันจะต้องตามเราทันแน่ พวกเจ้าจะไปไหนกัน หยุดซะ นี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย พวกมันมากันแล้ว เจ้าจะหนีไปไหนกันอีก พวกเราไปทางนั้น ฮ่า อยากจะไปไหนกันล่ะ พลังของพวกเขาอยู่ที่ขั้นกระจกโชคชะตา รีบไป ปล่อยข้าไว้ เพียงแค่เจ้าหนีไปได้ในอนาคต เจ้าจะต้องกลับมาล้างแค้นให้ข้าก็พอแล้ว เฉินหลิน มีอยู่อีกวิธีที่จะสามารถทำให้พวกเรารอดได้ เจ้ากลัวหรือเปล่า ข้าไม่เคยกลัวแม้กระทั่งความตาย บอกมาวิธีอะไร เอาละ พวกเราจะต้องรอดไปด้วยกัน นายท่านมีอะไรหรือเปล่า ปกป้องเขา รับทราบ เรียกข้ามามีอะไร ได้เวลาทำงานแล้ว มีคนเยอะดีนี่ อย่าได้ประมาทเด็ดขาด อยากจะเอาชนะข้ามันไม่ง่ายนักหรอกนะ ได้เวลาเอาจริงแล้ว ฮ่าฮ่า เจ้าเด็กนั่นมันคิดจะทำอะไรฮะ ซ่อนใบหน้าของตัวเองอย่างนั้นหรือไง จะทำอะไรกันหรอ เดี๋ยวพวกเจ้าก็รู้ ข้าจะสังหารเจ้าซะ เดี๋ยว พลังการโจมตีระดับนี้มัน เขาตายแล้ว อย่าให้มันรอดออกไปจากที่นี่ได้เด็ดขาด งั้นพวกเจ้าก็จัดการมันเลย สายเลือดวิญญาณ ลุย มังกรคำราม เอาลูกเตะข้าไปกินซะ เจ้าพวกงูนี่มันอยู่ในขั้นสูงสุดเลยเนี่ย พลังของข้ายังไม่ถึงขั้นเติบโตเลยด้วยซ้ำนะเฟ้ย ฮ่าฮ่า1 ต่อ 4เจ้าไม่มีทางชนะหรอก ยอมจำนนซะ ข้าจะให้เจ้าตายอย่างสงบ วิชาดาบสวรรค์13รูปแบบ ตายซะ เจ้าหนูแต่ตายไปซะ เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมตัวเจ้าถึงมีแต่ขนนกเต็มไปหมดแบบนั้นกัน ฮะ เจ้านกนั่นมันกล้าตบข้า ข้าก็เลยถอนขนมันให้หมดเลย บ้าเอ้ย สัตว์วิญญาณของข้า เจ้าเองก็คงจะหมดแรงแล้ว อย่าขัดขืนเลย ให้พวกเราสังหารเจ้าซะ เฮ้อ ไอ้โง่เอ้ย รีบฆ่ามันให้ตายซะ ดูเหมือนจะทันเวลาสินะ เฉินหลิน นั่นมันตัวบ้าอะไรกันฟะ อ้า ฆ่ามันซะ มันตายหรือยัง จะสังหารเพื่อนของข้าอย่างนั้นเหรอ พวกแกต้องตาย โห หลังจากที่เขากลายเป็นสัตว์ประหลาดไป พลังของเขาเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเลยแฮะ อย่ามัวแต่เล่น รีบไปจัดการพวกมันซะ อ้า เฉินหลิน เจ้ายังไม่คุ้นชินกับร่างกายของปีศาจ เมื่อเวลาผ่านไปความเจ็บปวดนั้นจะตามกลับมา